คลิปสั้นๆครับ
จุ
จุเนื้อครับดิบๆครับกับลวกครับจิ้มครับ นี่ครับ
แซ่บแน่ครับ
ตัวนี้รวมเนื้อเลยครับรวมเนื้อ หยิบ
มาบเฮ้ยแซ่บครับ
นี่ผมจัดตัวนี้
ยอด
จากก่อนจะไม่ขาวอยู่นี่
อาถานนะ
พี่พี่เขาเคยขึ้นในเมืองเนาะ
นี่นะครับเด้อ
น้ำจิ้มขมครับ ครับ มาพอกันอีกแล้วครับกับบ่าวเดนอีสานใต้ครับ มื้อนี้บ่าวเดนอีสานใต้มีเมนูแบบจุ จุแบบ
จุจุมันจุ
น้อยๆคลิปสั้นๆครับ
จุ
จุเนื้อครับดิบๆครับกับลวกครับจิ้มครับ นี่ครับ
แซ่บแน่ครับ
ตัวนี้รวมเนื้อเลยครับรวมเนื้อ หยิบ
มาบเฮ้ยแซ่บครับ
นี่ผมจัดตัวนี้
ยอด
จากก่อนจะไม่ขาวอยู่นี่หอมหอม
นะครับพี่เวียงครับเอาจุให้พี่น้อง
โอ้ยครับผมต้องคำ
เบิ่งนะครับ
ระดับ
ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
ระดับพระอาจารย์นะครับ
ครับ
ระดับพระอาจารย์
แซ่บแซ่บครับพี่น้องไปบ่กินก็อย่าว่ากันครับ
ฉันไปบวชเป็นวัดพระอาจารย์หรอก
มา
โอ้สองตำแหน่งในผู้เดียวเลย
พระอาจารย์ครู
กันจะนับบ่ครับ
พระครู
เยี่ยมครับน้ำจิ้ม
พระครู
ผมมำลำครับแซ่บมากเนื้อครับ
ครูเวียง ของครูเวียงเด้อครับเด้อเด้อ
แล้วสู่ครูอย่างนะครับ
อยู่คุยอย่าง
เจ้าครับกินน้ำกันหลายคน
สุดยอด
กินกันหลายคนก็แซ่บครับ
มา อาน้ำปอนชิมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับจะค่ำครับ เอาดิบๆเลยครับ
ผมกินกินหลวงมาได้ผม ผมเป็นคนกินดิบ
มา
สุดยอดสุดยอดเนี่ย
ครับ
ก่อนทานด้วย
พี่น้องอยู่จากบ้านไกลก็ขึ้นหอดบ้านเฮาเด้อเพราะว่าบ้านเฮา
น้องเอฟครับ น้องเอฟ มา ครับ
กินแบบนี้
ทางบ้านบ่าวแดนจะกินกันง่ายๆครับ คุยกันปรึกษาหารือกันครับ
ลวกตับครับลวกตับ
ลวกตับครับมา
อืมนี่สิเลย จิ้มในร่มแล้วก็สิเปิดเบิ่งอยู่ของ ที่บาปกันเนาะ
อย่าว่าสั้นว่าสิเถอะครับพี่น้อง มันอยู่บ่ฮอดร้อยปีดอกไผก็ได้
ห่วยห่วย
ด้วย
มาสั่งว่าเด้อแม่นอ้าวเว้าแล้วก็
มองได้แซ่บนี่ล่ะตรงมันแซ่บ
แซ่บเนาะครับเนาะท่านเนาะอย่าไปคิด
อย่าไป คิดหยังมากมาย
อืมฟังพอเป็นยังไงแล้ววะของเสียบอยู่คนมักนะวะเอ้อ
ครับ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆเลยครับ ยั่วน้ำลายให้พี่น้อง
ฮะแต่มี
ป๊าดไปแต่เสียบให้เลยครับพี่น้อง
หนังข้าวคือสิเขาทาน
อืม
อันแล้วครับ คลิปนี้ โบเดนกับ พาพี่น้องมายั่วน้ำลายเล็กๆน้อยๆครับคลิปสั้นๆครับ แต่โบเดนก็ขอให้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เบาแดนน้ำแน่ได้ครับ แต่สามารถติดตามเบาแดนได้ สองช่องทางครับช่องทางแรกทาง Facebook Fanpage เบาแดนอีสานใต้
เป็นงานอยู่ในยูทูบแดง คนธรรมดา
ช่องทางที่สองทาง YouTube เบาแดนอีสานใต้ครับ คลิปนี้
น่าจะที่ตัวอยู่
เบาแดนกับทีมงานขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีคร
ฮะบ่มีนี่หรอ ไม่ไปเอามา
ับ
กินกินซื่อๆนี่เรา